สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าจะนำทุกท่านไปรับฟังข้อชี้แจง จากท่านนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีครับ
สวัสดีครับ ผมจำเริญสละชีพนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี วันนี้ก็มีข่าวจะแจ้งให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีรับทราบนะครับ ก็มีเหตุนะคนร้ายเมื่อ สองสาม วัน สามสี่ วันนี่แหละ นะแต่รู้สึกว่าจะทำมาผมว่าอาจจะเป็นเดือนแล้วก็ได้นะ มีบุคคลนะอันตราย มาจากต่างจังหวัด มาได้จับลิงของเราไป แล้วก็มาจับลิงโดยไม่มีความรู้ในการจับลิง ไม่ได้มาจากกรมอุทยาน มาจากประชาชนซึ่งเป็นคนที่ ถ้าเปรียบเสมือนก็ทำลายประเทศนะฮะ มาจับลิงหนสุดท้ายจับลิงหกตัวนะแต่ผู้ใช้เนี่ยผู้จับลิงเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลย ใช้ยาเกินขนาดพอยิงลิงสลบก็ดึงขึ้นรถไป เที่ยวสุดท้ายนี่นะสองวันมานี่ก็มีประชาชนเห็นแล้วได้ถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้ก็เห็นทะเบียนรถเห็นอะไรทุกอย่างหมดตำรวจได้ขยาย ขยาย เรื่องแล้วก็ไปจับกลุ่มได้นะเป็นคนอุทัยธานีนะแล้วก็ร่วมกับ รถก็เป็นของนครสวรรค์ ตำรวจท่าหินขยายวงไปจับนะ แล้วก็ไปจับได้มาทั้งหมด รับสารภาพว่าทำมาหลายท้องที่แล้วท้องที่หลังสุดนี่ก็คือท้องที่ของลพบุรี สามรอบเนี่ยรอบแรกเอาไปสามตัว รอบสองเอาไปสามตัวรอบสามหกตัวนะครับ แล้วก็ถามว่าเอาไปไหน บอกเอาไปขายให้ ในทุนคนหนึ่งแล้วถามว่าเอาลิงไปไหนบอกว่าเอาไปส่งให้กับประเทศจีน นะแล้วก็คัดเฉพาะลิงน้ำหนักตัวไม่ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ ขนาดรุ่นรุ่นนะสุดท้ายในหกตัวแต่คนที่มาจับลิงเนี่ย ไม่มีความรู้เรื่องเรื่องยา ก็ใช้ยาเกินขนาดพอจับลิงไปแล้วเนี่ย ลิงก็ตายในรถหนึ่งตัวก็เอาโยนไว้ข้างถนนเลยหนึ่งตัวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็จับกุมได้แล้วเขาบอกเขามารอบที่สามแล้ว จับเขาไม่ได้เองรอบที่สามแต่เขาไม่ได้ทำที่ลพบุรีหนแรก หรือที่แรกเขาทำมาหลายจังหวัดแล้วที่มีลิงเยอะๆเขาก็จะไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไร ขณะนี้ผมเลยแจ้งตำรวจดำเนินการดีอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ผมถึงบอกว่าลิงลพบุรีตอนนี้ จุดเป้าหมายเพราะว่าลิงลพบุรีเยอะมาก ไม่ถึงหมื่นก็ใกล้หมื่นนะสำหรับลิงลพบุรีเยอะจริงๆนะเพราะไม่มีสามารถประมาณหรือประเมินได้เท่าไหร่แน่นอนแต่ที่แน่ๆก็ไม่เกินหมื่นก็เกือบหมื่นเยอะมากนะ ผมถึงแจ้งว่าณเวลานี้ลิงเป็นสัตว์สงวน เทศบาลเมืองลพบุรีเนี่ยเห็นความลำบากของพี่น้องประชาชน นะลงเฟซกันทุกวันลงเฟซลงอะไรต่างๆทุกวันส่งมาให้ดูทุกวัน รถจอดไม่ได้เลยในเมือง จอดปุ๊บหมดนะมอไซค์ก็จอดปุ๊บก็เหมือนปลาไปเลยยากัดเบาะกัดอะไรหมดรถเก๋งรถปิกอัพ ผ่านเข้ามาเมืองลพบุรีเห็นว่าโอ้ถนนโล่งจอดพอกลับมาอีกทีดูไม่ได้เลย นะผมก็แจ้งให้พยายามแจ้งออกเสียงตามสายแจ้งว่าอย่าจอดรถบริเวณนี้บริเวณนี้เพราะลิงดำเนินการ พอจะหามาหาทางแก้ไขได้ไหมผมพยายามต่อสู้และแก้ไขมามากนะแต่คนที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือคนที่มีผลกระทบทางลิงตึกนะก็คือบริเวณหน้าปางแขกปางสำยอดในเมือง ทุกอย่างเนี่ยได้รับความเดือดร้อนแต่เมื่อก่อนมีการจัดระเบียบ โดยที่เราไม่ทำร้ายลิงจัดระเบียบลิง ก็มีคนพูดซึ่งอยู่ต่างจังหวัดไกลๆไม่มีผลกระทบ ไม่รู้ได้รับความเดือดร้อนยังไงคนลพบุรี ผมก็เลยได้ ร่วมกับจังหวัดนะ สร้างสวนลิงขึ้นมา ตั้งอยู่ที่ตำบลโพธิ์ต้นซึ่งติดเขตติดต่อกับ เทศบาลเมืองลพบุรีนะผู้ว่าก็มอบพื้นที่ดังกล่าวมอบอะไรดังกล่าวให้เทศบาลเป็นผู้ดูแล สวนตรงนี้จะรองรับลิงได้ผมว่าประมาณสัก สองพัน ตัว แต่ณเวลาเนี้ยผมก็อึดอัดใจนะ อึดอัดใจตรงไหนเพราะลิงเป็นสัตว์สงวนเทศบาลไม่มีอำนาจที่จะไปจับลิงหรือจับลิงอะไรต่างๆอำนาจโดยตรงก็คือกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เขาก็มาจับมาตอนนะผมก็เห็นดีด้วยมาขอใช้พื้นที่สวนลิงของเทศบาลเมืองในการดำเนินการ นะ สองสามหนแล้วเนี่ยผมก็ว่าการดำเนินการอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยถูกหลักการนะ ผมพูดแล้วว่าเวลาจับมาแล้วเนี่ยคนลงเฟซผู้ได้รับความเดือดร้อนนี่มากมายขายของก็ไม่ได้รถจอดก็ไม่ได้ลงเฟซตำหนิแต่พอผมชี้แจงว่าลิงเป็นสัตว์สงวนและเทศบาลไม่ใช่เป็นผู้ดูแลผู้ดูแลก็คือกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พอมีอะไรผมก็โทรหาปศุสัตว์ชาวบ้านร้องเรียนว่าบุกเข้าไปในบ้านทำลายข้าวของคนหรือแม้กระทั่งกัด นักท่องเที่ยว ผมก็แจ้งไปเขาก็มาแก้ไขได้ ได้ส่วนหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้มีผลกระทบมากก็คือโรงเรียนพิบูล ลิงบุกเข้าไปร้านคงร้านค้าห้องลงห้องเรียนหมดเด็กนักเรียนเดินก็แย่งของไม่ให้ก็กัดตอนนี้ลุกล้ำไปถึงสระแก้วในเมืองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแถวบริเวณ วังนารายณ์ราชนิเวศตลาดทั้งหมด เต็มไปด้วยลิงโดยเฉพาะหน้าโรงแรมเอเชียนะคนที่ขายของลงเฟซประจำว่าบอกได้รับความเดือดร้อนมาก แต่เขาเข้าใจนายกนะเพราะเรื่องที่ผ่านมาที่นายกจัดระเบียบปุ๊บก็มีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันผู้ว่าคนเก่าๆก็ ก็มีปัญหากับผู้ที่ร้องเรียนคนที่ร้องเรียนไม่ใช่คนลพบุรีเลยครับบางทีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นนะไม่รู้ปัญหา แต่ก็คนพูดที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นพันคน เสียงไม่ดังสำหรับคนแค่คนสองคนสามคนในเสียงดังพูดแล้ว คนคนฟังแต่คนที่รับความเดือดร้อนเนี่ยหลายร้อยคนหรือเป็นพันคน เสียงไม่ดัง เพราะฉะนั้นผมเลยแจ้งให้พี่น้องรับทราบผมเดินไปพบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยในละแวกตลาดปางสำยอดปางแขกตามตึกต่างๆก็แจ้งได้คำเดียวว่าช่วยจัดการบริหารเรื่องลิงหน่อย ผัดข้าวอยู่ก็มาฉี่ลงกระทะมั่งอะไรมั่งณเวลาเนี้ย ผมบอกได้คำเดียวว่า คนนี่แหละ นะ ทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ ลิงเยอะทุกวันนี้ลิงมาอยู่ข้างถนนจุดต่างๆเนี่ย มากมาย โดยเฉพาะหน้าร้านชัยโย นะครับหน้าร้านแถวหน้าปางสำยอดนะสี่แยกลิงยกพวกกัดกันประจำข้างละเป็นพันคนอย่างเงี้ยเป็นพันตัวอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็แก้ไขก็ไม่ได้จับก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เพราะลิงเป็นสัตว์สงวนณเวลาเนี้ยผมบอกได้คำเดียวตึกในเขตปางสำยอดปางแขกเนี่ยปิดหมดแล้วครับโรงแรมเมืองทองก็ปิดเป็นที่อยู่ของลิงไปหมดแล้ว ถามว่าเราจะจัดระเบียบยังไงล่ะ ผมก็เลยสร้างลิงไว้ที่ขังลิง ถ้ากรมอุทยานซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงจับลิงแล้วไปจับไปตอนที่ที่สวนลิง เราก็จะ ตั้งใจไว้ว่า จะให้ไปไว้ที่สวนลิงและโดยที่เราจะดูแลเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆเพราะลิงอยู่จำนวนมันมากจริงๆถ้าอยู่ในจำนวนจำกัดเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไร แต่ที่จำนวนได้ความเดือดคนก็ไม่รู้ลิงกัดทีก็มาร้องเรียนจะขอค่าชดเชยจากเทศบาลเทศบาลบอกไม่ใช่เจ้าของลิงนะต้องเข้าใจนะครับ ผมเลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะผมได้แก้ปัญหาทุกทุกปีมานานนานแล้วแต่ปัญหาตรงนี้ก็ไม่ได้รับความแก้ไขนะท่านผู้ว่าการจังหวัดก็พยายามจะแก้ไขหลายผู้ว่าแล้วแต่ก็ไม่ได้เพราะว่าพอทำอะไรนิดนึงก็ ยังไม่ทันทำอะไรลิงเลยจัดระเบียบนิดนึงก็มีปัญหา ผมเลยพูดไว้ให้ฟังว่าณเวลานี้เมื่อสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็จับลิงร่วมกับทางกรมอุทยานเขาขอสนับสนุนจากเทศบาลก็จับลิงไปสามร้อยถึงห้าร้อยตัวไปตอนที่ ที่ สวนลิง ตอนเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนตอนตอนขนลิงไปเนี่ยคนปรบมือชื่นชื่นชมเทศบาลเมืองมากแต่ แม่งานจริงๆไม่ใช่เทศบาลเป็นกรมอุทยานซึ่งดูแลสัตว์สงวนโดยตรง นะฮะแต่พอ พอจับไปเสร็จปุ๊บ ตอนเสร็จผมก็บอกให้ลิงเอาใส่กรงไว้และเรื่องอาหารการกินแต่หัวหน้ากรมอุทยานที่มาเนี่ยบอกว่าลิงเป็นสัตว์สงวนไม่สามารถจะมากักกันได้ ตอนเสร็จต้องไปปล่อยที่เดิม ผมเลยแจ้งกับผู้ว่าไปว่าตอนไป ตอนไปตอนผู้ว่าก็ไปยืนดูกับผมจำนวนลิงยืนดูกับผมและได้รับสรรเสริญเยินยอจากพี่น้องประชาชนจังหวัดลพบุรี ทุกภาคส่วน ว่าเดือดร้อนมาก แต่พอตอนเสร็จผมบอกจะเอาลิงเก็บไว้เขาบอกเก็บไม่ได้เพราะลิงเป็นสัตว์สงวน ก็ใส่รถมาอีกมาทิ้งที่เดิม เขากลับไปแล้วคนที่ได้รับความเดือดร้อนคือผมกับผู้ว่า เพราะเอาลิงมาปล่อยอีกนะผมบอกให้กักไว้ในกรงก็ทำฝากไว้ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะเพราะลิงก็ยังไม่แข็งแรงด้วยโดนยามั่งเป็นแผลมั่งแต่เขาก็บอกว่าลิงเป็นสัตว์สงวนไม่สามารถที่จะกักเก็บได้คนที่จะกักเก็บได้ก็คือกรมอุทยานกรมอุทยานเขาไม่รับกักเก็บ เขาก็เอามาปล่อยที่เดิมชาวบ้านไม่เข้าใจก็ด่าผมด่าผู้ว่าราชการจังหวัดว่าจับไปแล้วทำไมต้องเอามาปล่อยอีก เพราะว่าคนที่ปล่อยคือกรมอุทยานเลยแจ้งให้พี่น้องรับทราบไว้ ว่ามันมีผลกระทบจริงๆผมทำทุกอย่างเพื่อพี่น้องประชาชนผมต้องคุ้มครองคนมากกว่าสัตว์ แต่ผมไม่เคยคิดจะทำร้ายลิงใดๆทั้งสิ้นเลยแจ้งให้พี่น้องรับทราบนะมันเกิดปัญหาอย่างนี้ ผมอยากจะจัดระเบียบนี่ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าถ้าวันไหนว่างมาคุยกันเรื่องจัดระเบียบลิงผมบอกการจัดระเบียบลิงเนี่ย ไม่ยากถ้าได้รับความร่วมมือทุกฝ่ายแต่ก่อนจะจัดระเบียบลิงต้องจัดระเบียบคนก่อนเพราะผมบอกได้ตีห้าเนี่ยหน้าปางสำยอดปางแขกอะไรของผมเนี่ยพนักงานผมตั้งแต่กว่าตีสี่ตีห้าตอนเช้าหกโมงมาเลยเรียบเรียบหมดเลยสะอาดมากไม่มีคนถ่ายรูป แต่พอสี่โมงเช้าสามโมงเช้า นั่งรถสองแถวมาก็โยนถุงคนมาจอดปิกอัพเทลงพื้นเทอะไรอาหาร มาช่วงเช้าพอช่วงเย็นตอนห้าหกโมงเย็นใส่สำล้อแดงมาโยนเต็มพื้นถนนหมดผมถามได้คำเดียวว่าพวกนี้ทำเพื่ออะไร แต่คนก็จะมาถ่ายตอนที่มันสกปรกนะแล้วตอนเนี้ยตรงที่ที่จังหวัดเคยทำไว้ป้อมยามไว้สำหรับให้ลิงอยู่หรืออะไรผมไม่ทราบนะ เป้าหมายเนี่ยตอนนี้ก็ผุพังหมดคนก็เอาอาหารไปกองตรงนั้นลิงก็เต็มสกปรกมาก นะคนบอกว่าลพบุรีสกปรกในในตรงนี้แต่ต้องรู้สาเหตุว่าคนเนี่ยทำให้สกปรกผมถามว่าผมมีเจ้าที่เก็บกวาดอยู่ประมาณเกือบร้อยคน ผมมีถนนอยู่หลายร้อยเส้นในการเก็บกวาดทำความสะอาด พอทำความสะอาดหน้าปางสามยอดปางแขกเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องไปทำเส้นอื่น พอออกไปยังไม่ทันคอยเลยคนก็เอา ปีโป้มั่งอะไรมั่งถุงพลาสติกมั่งอะไรมาโยนมั่งรถไฟผ่านมาก็โยนลงมาบ้างประชาชนเนี่ยเอารถปิกอัพมาก็เททิ้งมั่งใส่สำล้อแดงเททิ้งมั่ง สรุปแล้ว ประชาชนที่เห็นว่ามันสกปรกแต่มันช่วงเวลาที่เขาทิ้งตอนที่เทศบาลทำความสะอาดเนี่ยน่าสงสารมากนะเจ้าที่ทำความสะอาดเราน่าสงสารมาก ไม่เคยด่าคนทิ้งเลยมีแต่ตำหนิคนเก็บว่าทำไมถึงไม่เก็บไม่ทำถนนกี่ร้อยเส้นเราต้องเราจะมาอยู่เฝ้าเส้นเดียวคงไม่ได้ มันต้องจัดระเบียบคนก่อนนะเมื่อก่อนสมัยท่านผู้ว่าภานุแย้มศรีเนี่ยให้ออกเทศบัญญัติจับกุมปรับ นะเมื่อก่อนก็ให้ให้เทศกิจไปดักจับก็ไม่มีคนมาทิ้ง แต่พอเขาไปทำหน้าที่อื่นก็เหมือนเดิมสกปรกมากผมเคยจอดรถแล้วรถสองแถวโยนโยนโยนลงมาผมนี่ไปจอดรถ ประนามทีแล้วว่าพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับว่าช่วยกันแชร์ช่วยกันตำหนิและช่วยจัดระเบียบคนด้วย ต่อไปเนี้ยนะถ้ามีคนทิ้งคนกว้างคนเห็นช่วยเอาคลิปถ่ายไว้ผมทีผมจะดำเนินตามกฎหมายที่เทศบัญญัติเทศบาลดำเนินการขึ้น เลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบผมไม่ได้ ปล่อย เรื่องลิงทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก แต่ว่าคนที่อยู่นอกพื้นที่ไม่เข้าใจ ก็เหมือนกับเสียงต่อต้านมั่งอะไรมั่งคนมาแย่งลิงอยู่มั่งคนต้องอยู่กับลิงมั่งพูดได้เพราะคนนู่นอยู่ชายแดนภาคใต้นู่นแต่ไม่ใช่จังหวัดลพบุรีนี่มีแต่ที่เมืองนะครับเขาสามพระงามเนี่ยเขาพระงามนี่เยอะมากลิงป่าตัวเท่าเอวลงมาบุกรุกของประชาชนแล้วทุกจังหวัดลพบุรีนี่แถวท่าวุ้งแถว ท่าโขงนี่ที่วัดนี่เยอะมหาศาล นะผมบอกว่ามันลิงมันบุกแล้วแล้วตอนนี้ผมบอกว่าขอให้ ทางเจ้าที่บ้านเมืองผมเคยเข้าประชุมกรรมาธิการแล้วผมบอกว่าให้ ดำเนินการถอนลิงซึ่งเป็นสัตว์สงวนเนี่ยให้ถอนออกจากสัตว์สงวนซะ ท้องที่ท้องถิ่นต่างๆเขาจะได้จัดระเบียบได้แต่ถ้าเป็นสัตว์สงวนเขาจัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝาก ผู้ที่มีอำนาจนะครับให้ถอนลิงเนี่ยเพราะมันมีจำนวนผมว่า ทั้งประเทศเนี่ยผมว่าเป็นล้านตัวก็ว่าได้ นะผมว่าเป็นล้านตัวหมายถึงเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะมีทั่วหมดแล้ว แต่ถ้ายังปล่อยอยู่อย่างนี้ต่อไปอย่างลพบุรีเนี่ยผมว่าไม่กี่ปีแล้วลิงจะมากกว่าคนแล้วในเมืองเนี่ย ถ้าไม่จัดระเบียบ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ฝากให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับผมไม่ได้นี่ แล้วเรื่องที่สองนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นวันสันนิบาต ของประเทศไทย ผมก็ได้จัด งานวันสันนิบาตวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีการนำพี่น้องประชาชนไปพัฒนา วันที่ ยี่สิบเอ็ด พรุ่งนี้ก็พัฒนาและทั้งเมืองพัฒนาทำความสะอาดอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีการแข่งขันกีฬามีอะไรเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างเทศบาล นะก็เชิญชวนนะครับ ใครจะไปดูการแข่งขันกีฬาก็วันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ที่ สนามกีฬาจังหวัดลพบุรีหรือพระราเมศวรนะครับ ก็แจ้งไว้รับทราบนะครับ แล้วก็ จะได้พบปะกันท้องถิ่น ยี่สิบสาม เทศบาลเนี่ยก็จะมาการแข่งขันกีฬาการเชื่อมสัมพันธ์มีการ ดูแลต่างๆนะแล้วก็ ยี่สิบสี่ ก็จะมีทำบุญตักบาตรนะแต่ละที่ก็ทำกันไป แข่งขันกีฬาแล้วก็สังสรรค์กันช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ได้แจ้งให้พี่น้องประชาชนใครจะไปดูแข่งขันกีฬาก็ไปเชิญดูได้นะครับว่า ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ที่สนามกีฬาพระราเมศวรนะครับ ก็ฝากไว้สองเรื่องนะครับ เรื่องเรื่องโดยเฉพาะเรื่องลิง แต่ผมก็อยากจะทำให้คน อยู่กับลิงได้ แต่ลิงต้องอยู่ในจำนวนจำกัด อยู่ในจำนวนที่มันอยู่กันได้ ถ้าลิงมากกับคนแล้วมันอยู่กันไม่ได้ ก็ฝากประชาสัมพันธ์หรือแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับ ถ้ามีอะไรที่จะแจ้งข่าวก็เชิญได้ที่เทศบาลเมืองลพบุรีครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ